สวัสดีครับ การปกครองของประเทศไทยเนี่ยมีรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ นั่นก็คือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเคยสงสัยกันไหมครับว่าระบบเนี้ยจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกองค์ประกอบสำคัญสำคัญให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยครับ
ก่อนอื่นเลย เรามาดูที่คำจำกัดความซึ่งเป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือ เป็นระบอบที่อำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของประชาชนทุกคนครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายสูงสุดที่เรียกว่า รัฐธรรมนูญนั่นเองครับ
ระบอบการปกครองรูปแบบนี้มีจุดเริ่มต้นในประเทศไทยตั้งแต่ปี พศ 2475 นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือ มันไม่ใช่ระบบที่หยุดนิ่งตายตัวนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนตัวเองมาโดยตลอดเลย เพื่อให้เข้ากับบริบทของสังคมและวัฒนธรรมไทยในแต่ละยุคสมัยครับ
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของระบบนี้ได้ง่ายขึ้นไปอีก เรามาลองแยกดู 3 องค์ประกอบหลักๆ ของมันกันดีกว่าครับ ส่วนแรกเลยก็คืออำนาจสูงสุดเป็นของใคร พอรู้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอำนาจนั้นถูกใช้อย่างไร และสุดท้าย ส่วนที่ 3 บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์คืออะไรกันแน่
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เรื่องของอำนาจของปวงชน
หัวใจขององค์ประกอบแรกเลยก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่เป็นของพลเมืองทุกคนในชาติ นี่แหละครับคือหลักการพื้นฐานที่สุดของคำว่าประชาธิปไตยเลย ซึ่งถ้าจะให้สรุปเป็นวลีสำคัญที่บอกถึงแก่นของเรื่องนี้เลยก็คือ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองคำนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอำนาจทั้งหมดในระบอบนี้เลย
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนคำถามต่อมาก็คือ อ้าว แล้วประชาชนจะใช้อำนาจนั้นได้ยังไงล่ะ ซึ่งนี่แหละครับ คือองค์ประกอบที่ 2 ที่เราจะมาดูกัน
ก็คืออย่างนี้ครับ อำนาจที่ว่าเนี่ยสามารถแสดงออกได้ 2 ช่องทางหลักๆ เลย ทางแรกคือผ่านการมีส่วนร่วมโดยตรงของประชาชนเลยครับ ส่วนอีกทางก็คือผ่านผู้แทนที่ประชาชนเลือกตั้งเข้าไปทำหน้าที่แทนนั่นเอง
ซึ่งถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ประชาชนสามารถใช้อำนาจนั้นได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นเองครับ ชัดเจนเลยนะครับ และแล้วก็มาถึงองค์ประกอบสุดท้าย ส่วนที่ 3 ซึ่งต้องบอกว่าส่วนนี้ล่ะครับที่ทำให้ระบอบการปกครองของเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ นั่นก็คือบทบาทของพระมหากษัตริย์ครับ คือในระบอบนี้นะครับ บทบาทแล้วก็พระราชสถานะของพระมหากษัตริย์เนี่ยจะถูกกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนเลยในรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศ โดยกำหนดให้ทรงดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐครับ ซึ่งวลีสำคัญที่ตอกย้ำหลักการนี้ให้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐ ภายใต้รัฐธรรมนูญ นี่แหละครับ เป็นการกำหนดบทบาทของสถาบันเอาไว้ในกฎหมายสูงสุดของประเทศอย่างเป็นทางการ พอเราเห็นครบทั้ง 3 องค์ประกอบแล้ว ก็น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า จริง ๆ แล้วมันคือการนำแนวคิดที่สำคัญ 2 อย่าง มาผสมผสานเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ มันคือการหลอมรวมกันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานมากๆนะครับนำมาผสมเข้ากับหลักการของประชาธิปไตยสมัยใหม่ จะเห็นว่ามันคือการสร้างสมดุลนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งหนึ่งคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกมากๆ ในสังคมไทย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลักประชาธิปไตยที่บอกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน การนำสองสิ่งนี้มาอยู่ร่วมกันนี่แหละครับ คือลักษณะเด่นที่สุดของระบอบการปกครองของไทยเลย และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ ระบบการปกครองที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้แหละครับ ซึ่งก็ถูกปรับมาให้เข้ากับโครงสร้างทางการเมืองและวัฒนธรรมของประเทศไทยโดยเฉพาะ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจ และน่าคิดต่อมากๆเลยนะครับว่า ความสมดุลระหว่างองค์ประกอบที่ดูเหมือนจะแตกต่าง แต่กลับถูกนำมาหลอมรวมกันไว้เนี่ย มันส่งผลต่อการสร้างตัวตน หรืออัตลักษณ์ของชาติเราได้อย่างไรบ้างครับ